ทางเลือกอิสระ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ง่าย แต่ทางเลือกอิสระสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง มันหมายความว่า พวกคุณมีเจตจำนงเสรี ที่จะเลือกสิ่งใดก็ได้ ตามที่พวกคุณต้องการ แต่ มันไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะว่าพวกคุณจะสามารถเลือกได้ก็เฉพาะ สิ่งที่มันมีอยู่ในความคิดของพวกคุณก่อนแล้ว เท่านั้นเอง หรือพวกคุณจะสามารถเลือกได้ก็เฉพาะ สิ่งที่พวกคุณคิดว่า พวกคุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เท่านั้น พวกคุณจะไม่สามารถเลือกสิ่งที่พวกคุณคิดว่าจะไม่สามารถเลือกได้ ตัวอย่างเช่น หนู มีทางเลือกอิสระในเขาวงกต พวกมันจะไปทางไหนก็ได้ที่พวกมันต้องการ แต่หนึ่งในบรรดาทางเลือกทั้งหลาย ที่ไม่เคยปรากฏขึ้นกับหนูเหล่านั้นเลย ก็คือ ทางออกจากเขาวงกต หรือออกจากแมทริกซ์อันนั้น เพราะว่าทางเลือกนั้นไม่ได้มีอยู่ในระบบการรับรู้ หรือในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกมันเลย เพราะว่ามันมีกำแพงแข็งมากๆ ซึ่งก็คือเขาวงกตขวางกั้นอยู่ตรงหน้าพวกมัน ดังนั้นพวกมันจึงทำได้แค่ พยายามที่จะเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง เพียงเส้นทางเดียว ที่อยู่ภายในกำแพงเหล่านั้น และที่อยู่ภายในเขาวงกต ที่อยู่ตรงหน้าพวกมันอันนั้นเท่านั้นเอง มนุษย์ทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ ด้วยการรับรู้มิติเพียงรูปแบบเดียว ก็อุปมาเหมือนกับกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีแต่สีดำและสีขาวนั่นเอง แทนที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีความหลากสีสัน พวกคุณอาจจะกล่าวได้ว่า มนุษย์ทั้งหลายต่างก็มีทางเลือกอิสระเสมอ ในโลกที่มีแต่สีดำและสีขาวนี้ แต่เพราะว่าพวกเขาไม่รู้จักสีสันอื่นๆใดเลย ดังนั้นถ้าพวกคุณไม่รู้จักสีอื่นๆเลย พวกคุณก็จะไม่สามารถที่จะเลือกสีแดงหรือสีน้ำเงิน หรือสีเขียวได้ เข้าใจหรือยัง เอาล่ะตอนนี้ เรามาลองจินตนาการดูสักครู่หนึ่งว่า ถ้าโลกแห่งความมีสีสันที่ว่านั้น ก็คือโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิติโลกหนึ่ง ด้วยเหตุนี้มนุษย์ผู้นั้น แม้ว่าเขาจะยังมีทางเลือกอิสระอยู่ก็ตาม แต่เขาก็จะไม่สามารถที่แม้แต่จะคิดถึงสิ่งที่เขานึกไม่ถึงได้เลย ดังนั้นเขาจึงไม่เลือกสีสันอื่นๆ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีอยู่ ดังนั้นที่รักทั้งหลาย นั่นแหละคือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปล่ะ พวกคุณกำลังจะเริ่มมองเห็นแนวคิดต่างๆ ที่ไม่เคยอยู่ในความคิดของพวกคุณมาก่อนเลย จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโลกที่มีสีสันได้แล้ว